เนื่องในโอกาสสมโภชพระสุพรรณบัตร สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้สดับฟังพระสุรเสียงธรรมบรรยาย ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์นั้น
พุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่งกล่าวไว้แปลความว่า รสแห่งธรรมย่อมชนะรสทั้งปวง สามัญชนหรือบุถุชนผู้ยังมีกิเลส มีความติดความหลงในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะสิ่งที่กายถูกต้อง และธรรมารมณ์เรื่องที่เกิดขึ้นในใจ แตกต่างกันเพียงที่บางคนติดรูปมาก พอใจในรูปที่งดงามต่างๆ บางคนติดเสียงมาก พอใจในเสียงที่ไพเราะ เช่นเสียงเพลง บางคนติดกลิ่นมาก พอใจในกลิ่นหอมต่างๆ เช่นกลิ่นของเครื่องประทิน มีน้ำหอมเป็นต้น บางคนติดรสมาก พอใจในการรับประทานอาหารรสต่างๆ บางคนติดโผฏฐัพพะมาก พอใจสัมผัสที่ต้องใจทั้งหลาย เช่นอาภรณ์แพรพันดีๆเป็นต้น บางคนติดธรรมารมณ์ พอใจจะคิดนึกไป ในเรื่องต่างๆที่ทำให้เพลิดเพลิน ไม่ว่าจะติดอะไรก็ตาม ล้วนเป็นความไม่ถูกต้อง ยิ่งติดมากหลงมากเพียงไร ก็ยิ่งไม่ถูกต้องเพียงนั้น เพราะความติดความหลงมิได้เป็นเหตุแห่งความสุข ตรงกันข้ามกลับเป็นเหตุแห่งความทุกข์ ถ้าจะใช้สติใช้ปัญญาเพียงพอสมควร ย่อมจะเห็นความจริงนี้ ย้อนนึกถึงความติดทั้งหลายที่ต่างได้พากันติด พากันหลงมาแล้วเป็นอันมาก มีความสุขในความติดความหลงนั้นชั่วเวลา เมื่อความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตามกฎธรรมดา ความทุกข์ที่จะเกิดยิ่งใหญ่ กว่าความสุขเป็นอันมาก ถ้าจะพากันนึกอย่างจริงใจต่อความจริง ก็จะต้องรู้สึกด้วยกันทุกคนว่าต่างพากันได้รับความทุกข์ จากความติดความหลงมาแล้วต่างๆกัน แต่สิ่งที่ไม่ไปติดไม่ไปหลง ไม่เคยเป็นเหตุแห่งความทุกข์ของผู้ใดเลย แม้ใช้สติใช้ปัญญาให้เห็นประจักษ์ชัดแจ้ง ว่าความติดความหลงเป็นความทุกข์ ก็จะเห็นความสำคัญของการปล่อยวาง ความไม่ติดไม่หลง จะพยายามดำเนินไปในทางที่จะสามารถ พาตนให้พ้นจากความติดความหลงทั้งหลาย ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย ไม่ง่ายเหมือนการปล่อยมือจากการจับวัตถุสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การจับของใจแตกต่างจากการจับของมือ การปล่อยของใจจึงแตกต่างจากการปล่อยของมือ การจับของมือนั้นเมื่อต้องการปล่อยก็คลายมือออก ปล่อยก็ปล่อยได้สำเร็จปล่อยได้ แต่การจับของใจต้องอาศัยสติปัญญาอย่างยิ่ง สติปัญญาต้องพร้อมอย่างถูกต้องยิ่งแล้ว การจับของใจจึงจะปล่อยได้ การติดรสก็เช่นเดียวกับการติดทั้งหลาย เช่นติดรูปเป็นต้น เป็นการจับของใจ เป็นความทุกข์ไม่ใช่ความสุข ดังที่หลงเข้าใจกันอยู่ จึงติดอยู่หลงอยู่ เมื่อจะติดรส ก็ขอให้นึกถึงรสสำคัญรสหนึ่ง เป็นรสที่ชนะรสทั้งหลาย นั่นคือรสแห่งธรรม พุทธศาสนสุภาษิตกล่าวไว้ว่า รสแห่งธรรมย่อมชนะรสทั้งปวง ดังนั้นท่านจึงกล่าวด้วยว่า การให้ธรรมย่อมชนะการให้ทั้งปวง การพยายามปล่อยใจจากการจับรสทั้งหลายอื่น คือความติดรสทั้งหลายอื่น มาจับรสของธรรม หรือมาติดรสของธรรม คือการกำลังดำเนินไปสู่ความสำเร็จในการปล่อยการจับของใจ ซึ่งก็คือการปล่อยความทุกข์ให้พ้นจากใจนั่นเอง ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือใจที่หันมาจับมาติดมาหลงรสของธรรม จะไม่เพียงทำให้ปล่อยใจจากการจับการติดรสทั้งหลายอื่นเท่านั้น แต่จะสามารถทำให้ปล่อยจากการจับในสิ่งอื่นทั้งปวงได้หมดด้วย เพราะรสของธรรมเป็นสิ่งอัศจรรย์ มีปาฏิหาริย์ ยิ่งหลงยิ่งติดก็จะยิ่งปล่อยยิ่งวาง ตรงกันข้ามกับความหลงติดในสิ่งอื่นทั้งสิ้น เมื่อการติดรสของธรรมถึงขีดหนึ่งแล้ว ความหลงความติดในรสของธรรมก็จะสิ้นสุดลงด้วย ใจที่จับอยู่ในรสของธรรมก็จะปล่อยออกด้วย มีอิสระเต็มที่ ไม่หนักไม่รุงรังอยู่ด้วยสิ่งใดทั้งสิ้น ความจับความติดไม่หลงเหลืออยู่อีกต่อไปได้ อำนาจของธรรมนี้อัศจรรย์จริง มีคุณมหาศาล ผู้มีปัญญาจึงยินดีในรสของธรรม สละความติดความหลงอย่างอื่นมาเพื่อธรรม เมื่อจะยังเป็นผู้ติดก็ขอให้เป็นผู้ติดในรสของธรรมเถิดแล